ครับก็เป็นเป็นการ สัมมนานะครับระหว่างประเทศนะครับ ที่ต้องการส่งเสริมความหลากหลายความเท่าเทียมทางเพศ ซึ่งร่วมกับบริษัทกันตนานะครับเนี่ยคุณเต้นะครับก็เป็นเรียกว่าเป็นภาคเอกชนที่ขับเคลื่อนสำคัญนะครับ ภาครัฐไม่สามารถที่จะขับเคลื่อน เพียงลำพังได้ เพราะฉะนั้นต้องมีหุ้นส่วนเข้ามาขับเคลื่อน ก็ในห่วงนี้นะครับก็จะตั้งแต่วันที่ตั้งจริงๆ ตั้งแต่วันที่หก
ครับ
นะตั้งแต่วันที่หกถึงวันที่สิบนะครับก็กันตนาเองก็ เขา ขับเคลื่อนเรื่อง แอล จี บี ที คิว พลัส นะครับแล้วก็กับเรื่องฟิล์มนะครับเพื่อที่จะผลักดันนะครับ ความเท่าเทียมความหลากหลายทางเพศให้เป็นที่รับรู้ของสังคม แล้วก็เรื่องของฟิล์มซึ่งเป็นภารกิจที่กันตนาเขามีความเชี่ยวชาญนะครับมาขับเคลื่อนกัน ในส่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เราก็มาร่วมมือกัน ในวันนี้ก็มีเรื่องของการเสวนานะครับการสื่อสารนะครับให้สังคมได้ทราบถึงความหลากหลายความเท่าเทียมนะครับทางเพศเพื่อที่จะให้ทุกคนนั้นมีความเท่าเทียมกันเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับเต้คุณเต้
คือคือวันนี้เราคงจะสื่อสารกันแบบสบายๆด้วยนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็เอิ่มหลักๆเลย festival คราวนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยทุกๆทุกๆท่านเลยโดยเฉพาะท่าน ช่องด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็เอิ่มอาศัยความกล้าหาญมากนะครับในการรวมพลังที่จะทำให้เกิดงานแบบนี้ครั้งแรกเป็นการรวมคอนเทนต์จากทั่วโลกนะครับ เราจะมาพูดถึงว่าทำไมเราถึงอยากสื่อสารและอยู่อยากสื่อสารเรื่องอะไรนะครับ
อืม
สื่อสารกับใครนะครับ แล้วก็ใช้อ่าภาพยนตร์ใช้อ่าบุคคลสำคัญนะฮะมามามาช่วยกันพูดสื่อสารตรงนี้เอิ่มจริงๆ จากทั่วโลกเราค่อนข้างจะ selective ในการดูว่าภาพยนตร์เรื่องนั้นๆเนี่ยเรตติ้งเหมาะกับหลาย ๆ หลาย ๆ กลุ่มที่ที่จะเชิญเข้ามาดูนะครับ เพราะว่าเราต้องการสื่อสารให้ครบทุกกลุ่มเป้าหมายเลยนะครับ แล้วก็เอิ่มถึงแม้ว่าจะเป็นปีแรกเนี่ยเราได้รับความร่วมมืออย่างเต็มที่จากทั่วทุกมุมโลกจริง ๆ นะครับ แล้วก็เอิ่มเอ่อคือก็ต้องเรียนย้ำว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่เราจัด Film Festival ขึ้นเราจัดตั้งหลายครั้งแต่เป็นครั้งแรกที่รวม แอล จี บี ที คิว plus content จากทั่วโลก เพราะฉะนั้นเราต้องการเป็นฐานเป็น hub ของเอ่อ แอล จี บี ที คิว plus content การผลิตเป็นฐานนะครับของของโลกครับอืม
ครับเพิ่มเติมคุณคุณเต้นิดนะครับว่าต้องต้องขอบคุณทางกันตนานะครับที่ที่คุณเต้เองก็ลุกขึ้นมาผลักดันเรื่องนี้ เพราะว่าอย่างที่คุณเต้พูดว่าเราต้องการเป็นผู้นำนะครับในการที่ส่งเสริมสิทธิ์เหล่านี้จริงๆร่วมกัน ซึ่งจะเห็นความร่วมมือว่า ภาครัฐภาคเอกชนเข้ามาร่วมกัน แล้วก็มี หุ้นส่วนที่เป็นต่างประเทศเพื่อที่เราต้องการเป็นผู้นำของโลกใบนี้จริงๆว่าเรากล้าหาญอย่างที่คุณเต้ว่าประเทศไทยพร้อมแล้วนะครับแล้วก็การที่มีพรบสมรสเท่าเทียมก็แสดงจุดยืนของประเทศไทยชัดเจนว่าเราต้องการความเท่าเทียมเราต้องการความ ลดความเหลื่อมล้ำต่างๆนะครับเจตคติในสังคมคิดว่าเราถ้าเราเปลี่ยนไปด้วยกันเราก็จะเห็นความเท่าเทียมร่วมกันครับผมคิดว่าการสื่อสารให้สังคมไทยนะครับคนไทยได้ทราบวันนี้เราเชิญ เอกอัครราชทูตต่างๆนะครับผู้แทนจากต่างประเทศมาร่วมนี่คือแปลว่าสากลเนี่ย เขาเปิดรับเปิดกว้างเขาเห็นความเท่าเทียมมาแล้วแต่ว่าอาจจะมี เจตคติของสังคมไทยบางส่วนซึ่งต้องการให้ท่านเปิดกว้างนะครับแค่ท่านเปิดใจเปิดกว้างนะครับความเท่าเทียมความหลากหลายต่างๆนั้นเป็นแค่มายาคติต้องการจริงๆแล้วต้องการให้สังคมไทยได้เปิดใจนะครับมายอมรับนะครับก็จะเกิดความเท่าเทียมกันครับครับก็ อยากจะเรียนนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนหรือว่าคนไทยสังคมไทยได้ ทราบว่าวันนี้เรามีพรบสมรสเท่าเทียม แต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าเจตคติของสังคมตัวเราเองตัวท่านเองนะครับได้ ลุกขึ้นมานะครับยอมรับความแตกต่างเปิดโอกาสเปิดใจนะครับความเท่าเทียมระหว่างกันนะครับความหลากหลายที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพียงมายาคติที่ท่านอาจจะเปิดกว้างแล้วเชื่อว่าเราจะเท่าเทียมกันครับ
อ๋อครับก็ เอ่อสบายๆมากเลยครับ อยากให้ทุกคนมาดูหนัง แล้วก็มาคุยกันมาสื่อสารกันมาพบกันนะครับเอ่อมีเอ่อกิจกรรมตลอดทั้งวัน แล้วก็มีศิลปินดารานักแสดงมามาเจอกันนะครับ แล้วก็อยากให้มาเจอกันนะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเยอะๆนะครับ แล้วก็เอ่อเราจะได้พัฒนาว่าปีหน้าต่อๆไปเราทำอะไรให้ดีมากขึ้นเอ่อมีอะไรที่เราสามารถร่วมกันได้บ้างอีกมากขึ้นกว่านี้นะครับผมครับ